ทะครองธรรม ครองไทย ครองใจราษฎร์ พัฒนาชาติ พัฒนาคน จนสุขศานต์ ทะปัดทุกข์ ป้องไทย พ้นร้ายพราน สุขสราญ ถ้วนหน้าด้วยบารมี 70 พระพรรษามาบรรจบ ขอน้อมนบถวายพระพรบวรศรี พระชนยืนยงสง่ากว่า100 ปี ครองจักรีตลอดกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเถลิงศักดิ์ภูวยานพงศ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง